DB eFootball
สนับสนุนโดยชยันต์เกมมิ่งเติมเกม eFootball Mobile ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วทันใจ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 70,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดใต้คลิปเด้อ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball กันอีกเช่นเคยนะครับ เรามารับชมรายการ DB กันต่อนะครับ วันนี้เป็นซีซั่น 64 ทีมครับจัดทีมเฟียตาย เป็นซีซั่นที่ 45 แล้วนะครับ โดยจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณบอสครับจากคลับพอสเปอร์หรือว่า PSP นะครับ นักแข่งที่มาแรงที่สุดในรายการ DB ณตอนนี้แหละครับคว้าแชมป์ไปตอนนี้ครับ 11 สมัย และคู่แข่งของเขาในวันนี้นะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณ PPC นะครับเพิ่งคว้าแชมป์ไปหมาดๆแล้วก็คว้าแชมป์รวมไปแล้วเนี่ย 8 สมัยเช่นกันแล้วครับณปัจจุบันเอาละครับคู่นี้นะครับเคยสัมผัสโปรลีกมาแล้วทั้งคู่ทั้งคุณบอสแล้วก็คุณพีและเป็นแชมป์ชนแชมป์ในรายการ DB แล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จเดี๋ยวไปรับชมกันครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาดูแล้วมาเตะฝั่งคุณบอสกันก่อนนะครับมาในแผน 5113 Quick Counter แล้วครับผู้รักษาประตูใช้เป็นติโบคูตัวครับ3เซนเตอร์ครับตูรามอาราโคแล้วก็โมนินี่ด้านขวาจะเป็นเบลตินะครับด้านซ้ายจะเป็นโรเบโตคาร์ลอสกลางรับจะใช้เป็นเวล่านะครับกลางลูกครับผมเป็นพลาตินี่ส่วน 3 หน้าเป้าครับลูโกลิตยืนตรงกลางเป็นหน้าต่ำ false nine ขนานข้างด้วยอินซากิด้านขวาส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเดนิสลอนะครับส่วนฝั่งคุณ PPC นะครับมาในแผน 5122 long ball counter ครับผมเป็นหลัง 5 ทานรกเหมือนกันเลยนะครับคู่นี้ผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์ชไมเคิล3เซนเตอร์ครับตูรามฟันไดแล้วก็แบโกมี่ด้านซ้ายจะเป็นจอร์ดี้อาบาด้านขวาจะเป็นฟิบลามกลางรับเป็นเวล่าเหมือนกันนะครับด้านซ้ายพลาตินี่ด้านขวาเป็นเมสซี่นะครับยืนเป็นกลางลุกส่วนคู่หน้าครับผมเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับแกเรตเบลนะครับผม สวัสดีครับ DB ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่ชิงชนะเลิศครับเป็นคุณบอสครับ top rank อันดับ 2 จะเจอกับคุณพีครับ top rank อันดับ 7 เอาละครับนกหวีดดังเวลาเดินครับเกมเริ่มเป็นคุณพีได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีขาวส่วนคุณบอสจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีน้ำเงินเอาคู่นี้เป็นแชมป์ชนแชมป์บอกเลยว่าสนุกสุดมันอย่างแน่นอนครับคุณบอสเนี่ย 11 สมัยครับเป็น top rank อันดับ 2 รองแค่คุณจอมกระทาส่วนคุณพีนะครับ top rank อันดับ 7 ครับเอาครับมาดูเพลเล่ของคุณบอสได้ปั่นโค้งลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ1-0โอ้โหใช้เวลาเพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้นครับได้ประตูขึ้นนำไปแล้วจากฟิลิปโปอินซากิดูครับลูกุลิตวนแล้วก็โอ้โหจะไปทางเดิมแต่จังหวะ 2 เนี่ยมาเข้าทางอินซากิได้ปั่นโค้งเข้าไปครับลูกนี้โอ้โหยังไม่ทันไรเลยครับขึ้นนำแล้วครับดูครับลูกนี้ลูกุลิตนะวนแล้วก็จังหวะเนี้ยไปเข้าทางฟันไดครับแต่สุดท้ายครับยังมีโชคครับเด้งมาเข้าทางอินซากิได้ยิงเข้าไปเอาครับ1-0ครับคุณบอสครับแชมป์11 สมัยขึ้นนำไปก่อนครับโอ้โหเอาเกมเปิดแล้วครับแบบนี้มาฝั่งคุณพีบ้างครับ P14 จาก4กุมารนะครับแล้วก็คุณบอสเนี่ยจากพอสเปอร์แล้วครับถือว่าเป็น2ขับใหญ่ในวงการ eFootball นะ เอ็มบัปเป้ครับผมฝั่งคุณพี่ เล่นกันสั้นลูกนี้ยังไม่ผ่าน คุณบอสตัดได้แล้วครับฟิลิปโปอินซากิครับนากุ้งวิ่งแล้วก็ทำทางไปแล้วครับลูกนี้จะเช็ดได้หรือเปล่าบอลพัวพันอยู่กลางสนามเป็นของคุณบอสอีกครั้งหนึ่งได้กดดันต่อเนื่องเบลติจะเลือกเล่นยังไงครับลูกนี้จ่ายเข้าในมายังเคาะอยู่ครับ นวดอยู่หน้ากรอบส่งกันสู้กันสวยแต่ว่าไม่ผ่านเวลาครับ เอาครับบอลไปอยู่ฝั่งคุณพีบ้างครับจะได้สวน จากมาไม่ดีเหมือนกันครับยังติดอาราโค ลุดกุลิตเปลี่ยนออกขวามาลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับ พลาตินี่ครับฝั่งคุณพีพีซี มาที่พลาตินี่ครั้งหนึ่งเกลเบลหาช่องอยู่จะตอกให้เมสซี่แต่ว่ายังไม่ได้คุณบอสตัดไปแล้วจะเป็นเกมสวนมาแล้วครับพลาตินี่ซ้ายไม่เติมขวาไม่แต่งมาด้านขวาตบเข้าในมาอีกครั้งหนึ่งเวล่าจะเลือกเล่นยังไงยัดออกมาครับเดนิสลอลูกรักบอกเลยว่าเดนิสลอเนี่ยคือตัวทีเด็ดของคุณบอสเลยครับในทุกๆตรงนั้น มาแล้วครับจางมาไม่ดีครับลูกนี้ แกเรตเบล มีเพื่อนทำทางไปแล้วยังไม่ส่งยังไม่จ่ายมาลูกนี้ก็เสียไปเหมือนกันครับ20 นาทีผ่านครับตอนนี้หลังจากมีประตูแรกยังไม่มีจังหวะยิงครับคู่นี้ยังนวดกันอยู่ผัดกันนวดผัดกันลุกผัดกันรับแล้วครับ มาฝั่งคุณบอสจางมาติดแบกโกมี่ครับผม พยายามจะหาประตูที่2ครับส่วนคุณพีพยายามจะเซตเกมขึ้นมานะตอนนี้เพื่อตีเสมอแล้วครับ แต่คุณบอสก็ยังอ่านได้ดีครับตอนนี้ ฟันได้ครับผมมาที่จอร์ดี้บา ด้านซ้ายวิ่งไปแล้วแต่ยัดเข้ามาตรงกลางเป็นเอ็มบัปเป้ครับ เอาครับตรงนี้มีพื้นที่มีเวลาเอ็มบัปเป้จะเลือกเล่นยังไงแกเรตเบลเอาละครับตรงนี้มาหน้ากรอบแล้วก็เรียบ ลอย1-1ครับคุณพีกลับคืนสู่เกม จากแกเรตเบลแล้วครับล่าง big time โอ้โหนวดอยู่พักหนึ่งครับดูว่าเอ็มบัปเป้ดึงจังหวะหนึ่งคุณบอสเนี่ยถอยมันเลยครับไม่เข้าบอลสุดท้ายก็คุณพีจี้มาครับส่งต่อให้กับแกเรตเบลยิงเข้าไปครับลูกนี้ แหมเดี๋ยวดูครับเอ็มบัปเป้นะมีพื้นที่มีเวลาครับให้คิดได้เยอะเลยครับตรงนี้ แล้วก็ส่งต่อให้กับแกเรตเบลครับดึงหนึ่งจังหวะแล้วก็ดีดด้วยข้างเท้าด้านซ้ายเข้าไปครับลูกนี้ เอาครับ1-1ครับกลับมาสมันเกอร์เสมอกันนะคู่นี้ ในนาทีที่26เกมกลับมา reset กันใหม่ครับผม เอาฝั่งคุณบอสเบลติ เบียดบังแย่งชิงกันอยู่ ยังพลิกกลับมาได้ครับจ่ายเข้าในมาติดเวลาของคุณบอสยังงานได้เปลี่ยนออกซ้ายมาที่โรเบโตคาร์ลอสวนซ้ายวนขวาพลิกออกมาได้สวยด้านในมีเพื่อนรอแล้วครับเบิ้ลวันซูออกมาที่ลุดกุลิตลูกนี้ double touch แล้วก็เรียบยังอยู่ ติดเซฟสกอร์ครับลูกนี้ยังไม่ได้ฝั่งคุณบอสยังขึ้น2ไม่ได้ยังได้แค่ลูกเตะมุม โอ้โหกะจะยัดเสาแรกเลยครับลุดกุลิตแต่ว่ายังเป็น super save สกอร์ มาแล้วครับโอ้โหลูกนี้เขาเรียกว่าวาดผิดไปดื้อๆฝั่งคุณบอสแต่ยังตามมาเก็บได้ลุดกุลิต เอาครับวิ่งนำทางมาสวยลุดกุลิตตัดเข้าในมีเพื่อนรอ 2-3 คนเลือกมาที่เดนิสรอโยก double touch แล้วก็เรียบ ลอย ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับฝั่งคุณบอส PSP จากเดนิสลอแล้วครับตัวทีเด็ด แม่บอกเลยว่าเดนิสลอเนี่ยลูกรักเลยครับของคุณบอส
The goal scorer for Thailand
ยิงทุกนัดครับ เอาครับดูครับลูกกระลิดลูกนี้
after 33 minutes is
ตัดเข้า มาในเลือกมาที่เดนิสลอ double touch โยกแล้วก็แปนิ่มๆเข้าไปแล้วครับโอ้โห
number 11, Dennis Law.
ถือว่านิ่งจัดๆครับ ตัดมาครับ 2-3 บนหายหมดเลยครับตรงนั้นแล้วก็เลือกให้กับเดนิสลอโยก double touch แต่งจังหวะนิดนึงแล้วก็ได้ยิงเลยครับเพราะว่าช่องมันเปิดนะพอ double touch เนี่ย เอาครับ2-1ครับคุณบอสขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งแล้วครับในเกมนี้ ในนาทีที่33คุณพีจะตีเสมอได้อีกหรือไม่ครับแต่คุณบอสไม่สนใจไปกันต่อได้สวนมาแล้วครับมาที่นากุ้งฟิลิปโปอิซากิ fake shot ไปต่อไปสุดเส้นหรือเปล่าโยกกลับมาลุดกุลิตโอ้โหไม่ถึงลุดกุลิตครับลูกนี้แม่ยังเป็นฟันได้ได้ดีครับฝั่งคุณพีทำให้ยังไม่โดนลูกที่3จะเป็นเกมสวนแล้วครับแบบนี้แต่ก็ยังไม่เร่งแล้วก็โอ้โห แม่จ่ายเสียไปเองเฉยครับเมสซี่ จ่ายย้อนหลังฟิบลามไปครับ เป็นลูกทุ่มเข้ามาฝั่งคุณบอสลาดบอส เมานินี่ครับเตะยาวขึ้นหน้ามา ลุดกุลิตดวลกับยูฟานไดแต่เป็นคุณพีได้ครับ แกเรตเบลด้านขวามีเติมเลือกมาแล้วครับที่เมสซี่ได้จี้ลูกนี้เป็นขวาไปต่อขวาแล้วไปต่อตบเข้ามาในแล้วก็เรียบยังอยู่โอ้โห เฮ้ยยังไม่เข้าอ่ะลูกนี้แต่ลูกนี้ปั่นโค้งโอ้โห เอาดิ กลับมาสมันเกอร์เสมอกันอีกครั้งหนึ่งครับจากแกเรตเบลคนดีคนเดิม แม่ จังหวะแรกเนี่ยเซฟได้ไงวะนะดูครับลูกนี้ tap in หน้าจ่อๆเลยนะแ ต่ว่าไม่ได้แต่จังหวะ2ตามมาได้แล้วก็
The goal scorer for Milan
double touch โยกปั่นโค้งครับโอ้
after 42 minutes is
โหคมจัดรับแกเรตเบล
number 20,
ง่ายๆไม่ครับยากๆชอบ
Gareth Bale.
ดูครับจังหวะแถว2ครับจากมาแกเรตเบล
Gareth Bale.
โยก double touch แล้วก็แต่งจังหวะอีกแล้วครับช่องมันเปิดก็ยิงเข้าไปเลยครับ
Gareth Bale.
เอาครับ2-2ครับคุณพีตีเสมออีกครั้งหนึ่งโอ้โหคู่นี้มันสุดๆครับแชมป์ชนแชมป์ top 2เจอกับ top 8แล้วครับเอ้ย top 7ครับคุณพี โอ้โห มาต่อฝั่งคุณบอสจ่ายช่องนี้อินซากิโดนเบียดบังแย่งชิงอยู่แล้วก็ไม่ได้ครับ แบโกมี่เปียนอขวามาแม่นซะด้วยครับมาที่ฟิลิปลามเอาบอลลงได้สวยแต่งจังหวะ ลูกนี้ยัดเข้า
Two added minutes has been indicated.
ในมาที่พลาตินี่แล้วก็ทด 2 minutes ครับ2นาทีต่อจากนี้ไปจะมีลูก3หรือเปล่าโอ้โหจ่ายช่องนี้ครับถือว่าไอเดียดีครับแต่ว่ายังไม่ผ่าน เปลี่ยนออกขวามาฝั่งคุณบอส จะทันหรือเปล่าเพลงนี้ดึงจังหวะหนึ่งแล้วก็หมดเวลาในช่วงครึ่งแรกไปเลยครับ45นาทีครับคู่นี้ยังสมันเกอเสมอกันอยู่ที่2-2แล้วครับ ถือว่าเป็นเกมที่สูสีและก็ใกล้เคียงมากครับคู่นี้ มีคุณบอสหน้าที่ดีกว่าเล็กน้อยแล้วครับในช่วงครึ่งแรกมีโอกาสยิงเยอะกว่าเนาะ เอาครับกลับมาชมกันต่อนกหวีดดัง มาที่เบลตีครับยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะคู่นี้ อินซากี้ครับผมเดนิสลอโดนตุลามครับแย่งไป มาที่เมสซี่ ดีดออกมาผ่านหน้าอินซากี้ไปเฉยบอลมาถึงแกเรเบลดึงหนึ่งจังหวะจับโยกมาลูกนี้จ่ายมาไม่ดีเท่าไหร่ครับอาราโคหวดยาวขึ้นหน้ามามงเช็ดได้ไหมจังหวะ2มาเข้าทางฝั่งคุณพีครั้งหนึ่งครับเลโอเนลเมสซี่แต่งจังหวะนี้ติดพาตินี่ วนพลิกมาสวยฝั่งคุณบอสเอาครับแก้มาได้ดี อินซากี้เปลี่ยนออกขวามา เบลติตัดเข้าในมาแล้วครับเลือกไปด้านขวาอีกครั้งหนึ่งลุดกุลิตมีเพื่อนรอด้านในเอาละครับลูกนี้ต่อส้นกลับมา double touch โอ้โหจะ double touch อีกแล้วแต่ว่ายังอ่านได้ดีเยอะฟันไดมาต่อฝั่งคุณพีใครจะนับ3ได้ก่อนกันครับตอนนี้เริ่มแรกกันแล้วครับ แกเรตเบล เปลี่ยนออกมาฟิลิปลาม double touch มาสวยแกเรตเบลฟิลิปลามแล้วก็ลูกนี้โอ้โหเหมือนจะยาวไปแต่ลูกนี้เอาไปแย่งไม่ได้หน้ากรอบมาที่เอ็มบัปเป้3ครับโอ้โห3-2ที่คุณพีแซงแล้วครับ ดูครับโอ้โหคุณบอสครับจังหวะแรกเนี่ยอ่านได้แล้วแต่ว่า ไปพลาดเองนะไม่ยอมเคลียร์ไปเตะอัดฟิลามแล้วก็ฟิลามเนี่ยส่งต่อให้กับเอ็มบัปเป้ครับยิงเข้าไปจะจ่อลูกนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ เอาละครับเป็น3-2ที่คุณพีขึ้นนำครั้งแรกของเกม เอาละครับคุณบอสโดนนำบ้างครับมาดูกันว่าจะกลับมาได้หรือไม่แทงเอายาวมาเดนิสรอตัดหน้ามาสวยวนซ้ายวนขวาจ่ายออกมาโรเบโตคาร์ลอสตัดออกมามาที่ลุดกุลิต tap in แล้วก็มาที่อินซากิโอ้โห มันมาไงวะหนาลูกนี้ อยู่ดีๆก็มาถึงนากุ้งเฉยเลยครับ โอ้โห ดูครับตัดหน้ามาสวยครับเดนิสรอส่งต่อโรเบโตคาร์ลอสยัดเข้ามาด้านในสุดท้ายก็ไปถึงนากุ้งเฉยแล้วลูกนี้ แม่มันไปยังไงวะน่ะเดี๋ยวดูมุมนี้นะครับน่าจะเห็นได้ชัดเนาะ จ่ายครับ 2-3 คนช่องนานครับโอ้โหแล้วหน้ากรอบผ่านไปหมดครับลุดกุลิตก็ไม่เอาบอลด้วยนะ สุดท้ายก็มาถึงอินซากี้เฉยครับ เอากลับมาสะบันเกอร์เสมอกันอีกครั้งหนึ่งครับคู่นี้อะไรครับเนี่ย 3-3 ครับ มันสุดๆครับคู่นี้ มาต่อครับผม เมสซี่ยัดออกมาลูกนี้โยก double touch แต่งจังหวะแต่ลืมบอลยังกลับไปเอาได้ครับแกเรเบล จ่ายไม่ดีเหมือนกัน ลุดกุลิตพลิกบอลได้สวยครับอินซากี้วนออกมาลุดกุลิตทำทางไปแล้วแต่เลือกมารอแต่ลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับโอ้โห ไอเดียดีครับแต่ว่ามันยังไม่แม่นเท่าไหร่ครับเพลงนี้ของคุณบอส คุณพีมงชงมามีแฉลบนิดนึงครับเป็นคาร์ลอสครับยังตามไปเก็บ พลาตินี่ครับแดนกลาง ยัดออกมาลุดกุลิตสร้างจังหวะลานแดนชิปอีกแล้วครับเมตาลูกนี้โอ้โหฟันได้ยังมงเช็ดมาได้สวยครับมงคืนประตูมาเลย สู้อยู่กลางสนามบอลจะเป็นของใครครับมาที่ฝั่งคุณพีพีซีจาก4กุมารแล้วครับ เมสซี่งัดมายังไม่ดีจังหวะ2เข้าทางฝั่งคุณบอสอ๋อพลิกได้สวยมาแล้วครับด้านซ้ายมีเติมขวามีแต่งวนหนึ่งจังหวะลูกนี้ช้าไปหน่อยฟันได้ปั๊มไปมีเพื่อนรอด้านในขนานมาให้เกเบลแล้วก็ถึงด้วยครับคิลเลอร์พาร์ลูกนี้มาสวย fake shot ไปต่อไปสุดเส้นหักเข้าซ้ายซ้ายลูกนี้โอ้โหยังติดเวลายังมาทันเวลาพอดีครับ คุณบอสก็ยังสวนไม่ได้ครับฝั่งคุณพีได้อีกครั้งหนึ่งพลาตินี่จ่ายออกมาติดพลาตินี่เหมือนกัน แล้วก็ติดเมสซี่มาที่พลาตินี่ฝั่งคุณพีเอ็มบัปเป้โยกออกมาเอาละครับเกเรเบล double touch ปั่นโค้ง โอ้โห ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับคุณพี PFC จากแกเรตเบลและเป็นแฮตทริกฮีโร่ด้วยแล้วครับ ประตูที่ 3 ให้กับตัวเองครับแล้วก็ประตูที่ 4 ให้กับคุณพี
The goal scorer for Milan
ดูว่าลูกนี้คุณบอสตัดได้แต่ว่าจ่ายไม่ดีครับ
after 74 minutes is
สุดท้ายก็เอ็มบัปเป้ จับหนึ่งจังหวะแต่งมาที่เกเบลแล้วก็ปั่นโค้งเลยครับโอ้โห
number 20, Bale.
กุมขมับกันเป็นแถวกองหลัง ดูว่าเกเบลจ่ายมา
Bale.
แล้วก็มีพื้นที่มีเวลาครับได้เลือกจะยิงโดยตรงหรือว่าจะปั่นก่อนนะ โอ้โหสุดท้ายก็ยิงเข้าไปครับ เอาครับเป็น4ประตูต่อ3ที่คุณพีแซงอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหคุณบอสครับนักแข่งที่มาแรงที่สุดครับตอนนี้มาดูกันว่าจะกลับมาได้หรือไม่ครับ บอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยมีดีกรีทั้งคู่นะคุณพีเนี่ยมาจากคลับสีกุมารแล้วก็เป็น pro player จากเชียงรายยูไนเต็ดนะ 2025 แล้วก็คว้าแชมป์ DB ไป 8 สมัยครับปัจจุบัน ส่วนคุณบอสครับเป็นนักแข่งจาก Prosper หรือว่า PSP นะแล้วก็ปี 2024 เนี่ยเป็น pro player ด้วยนะครับ แล้วก็คว้าแชมป์ DB ไป 11 สมัยแล้วครับตอนนี้
Substitution for Milan, number 7,
ถือว่าเป็นคู่ที่แชมป์ชนแชมป์แล้วก็สุดมันมากครับ
Platini. Number 19,
เอากลับมาชมกันต่อฝั่งคุณบอสครับ
Messi. Number 10,
แก้เสร็จเรียบร้อย
Mbappe.
เป็นมามูดหรือเปล่าเปลี่ยนลงมา
Coming on the field, number 14,
อ๋อน่าเป็นของคุณพีนะ แล้วลูกนี้โอ้โห
Nedved.
slipping shot แต่ว่าไม่ถึงครับ
Number 21, Omar Marmoush.
แหม ลึกเกินไปครับยังไม่ได้ครับฝั่งคุณบอส
Number 24, Owen.
มงชงอยู่กลางสนามบอลปัวพันอยู่เกเรเบลปั๊มมาได้แต่ลูกนี้ติดอาราโค
Substitution.
ลูมินิเก้เน็ตเวทม้วนมาสวยมาที่เกเรเบลแล้วก็ยืนจะจ้องมองกันอยู่ยังไม่ได้ มีเกเรเบลด้วยนะครับแล้วก็ลูมินิเก้แล้วก็เอโต้นะอีกคนหนึ่งด้านซ้าย ฝั่งคุณบอสเปลี่ยนยกชุดรับ3แดนหน้า ส่วนคุณพีก็น่าจะมีมามูนะเมื่อกี้ แล้วก็โอเว่นครับผม มาฝั่งคุณบอสอีกครั้งหนึ่ง เอโต้ ยัดเข้าในมาลูมิเก้เปลี่ยนออกขวามาต่อเนื่องครับลูกนี้บอลจังหวะเร็วแล้วครับเริ่มในช่วงท้ายเกมเหลือ7นาทีเท่านั้นนะฝั่งคุณบอสจะทำอะไรก็ต้องรีบทำแล้วครับเพราะว่าโดนนำอยู่ส่วนคุณพีก็จะรับอย่างเต็มระบบหรือเปล่าครับ มาแล้วครับเกเรเบลหน้ากรอบมีพื้นที่มีเวลาจากมาเอโต้ลูกนี้จับแล้วก็เรียบ ลอยโอ้โห มันสุดๆครับคู่นี้ เป็น4ประตูต่อ4ครับเอโต้ super sub ดูครับนวดอยู่หน้ากรอบ แล้ว ก็
The goal scorer for Thailand
จ่ายครับเกเรเบล โอ้โหเลือกมาที่เอโต้จับ
after 86 minutes is
1 จังหวะไม่ double touch แล้วก็ยิงเข้าไปด้วยครับ
number 13,
ฟันไดเนี่ยถลำไปเลยนะพอแต่งจังหวะเดียวเนี่ย ดูครับเกเรเบลครับ ส่งปุ๊บแล้วก็ถลำเลยครับฟันไดสุดท้ายก็เอโต้ได้เลือกครับลูกนี้ เอาครับ4ประตูต่อ4ครับเสมอกันอีกครั้งหนึ่งครับคู่นี้ แม่8ลูกไปแล้วครับจะมี extra time ให้ชมหรือเปล่าคู่นี้ แม่ เอาครับเปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ คุณพีเนี่ยใช้หลัง5เหมือนเดิมนะ ส่วนคุณบอสครับเป็นหลัง5เหมือนเดิมเช่นกันครับโอ้โหหลัง5เจอหลัง5ครับคู่นี้ เอาครับกลับมาชมกันต่อฝั่งคุณบอสไม่เปลี่ยนแต่ฝั่งคุณพีเปลี่ยนครับ
Number 20, Bale.
เอาเกเรตเบลอ อกแล้วก็เอาวี
Coming on the field is
ลี่ออกมาครับ โอ้โหมีนักเตะตำนานด้วยนะคนนี้ถือว่าเก่าแก่ครับวีลี่
number 32, Vieri.
เอาครับเวลาได้นวดยังไม่ส่งยังไม่จ่ายเลือกออกมาได้ double touch ใส่ซ้ายเรียบอย่างอยู่โอ้โห ลงมาถึงก็เกือบสร้างเรื่องเลยครับเวียรี่ โยก double touch แต่ว่าหลุดเสาไปครับ โดนตรงนี้เบิ้ลมันทู double touch แต่ว่า นิดเดียวเท่านั้นครับถือว่าใกล้เคียงครับได้ลุ้น เอาครับยังไม่ห้าครับฝั่งคุณพี ทีโบคูตัวตั้งเตะขึ้นมาฝั่งคุณบอส89แล้วครับตอนนี้ จะมีนาทีบาปหรือเปล่าหรือว่าจะจบสกอร์นี้แล้วก็ไปเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษ
Added minutes has been indicated.
ทด 4 minute ครับ4นาทีต่อจากนี้ไปครับ100 เมตรสุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไปมาที่เกเบลโยกเข้าซ้ายย้ายออกขวาลูกนี้โดนจิ้มไปจะเป็นเกมสวนแล้วครับแบบนี้มามูดของคุณพีเพสท้ายหรือเปล่าจ่ายมา 50-50 ยังได้อยู่จอร์ดี้อาบาดึง1จังหวะรอจังหวะเติมลูกนี้จ่ายขนานมายังไม่ถึงครับเบลติตามมาเก็บได้ หวดยาวๆขึ้นหน้ามาเกเรเบลโมงชงออกมาเอาละครับเปลี่ยนออกขวามาแล้วก็ยังไม่หมดด้วยผู้ตัดสินบอกว่าเล่นต่อไปยังให้ได้เปรียบอีกเพลท้ายของคุณบอสมาที่เกเรเบลจ่ายช่องมาที่เอโต้ลูกนี้พลิกเข้าขวาปั่นโค้งโค้งโอ้โห5 ประตูต่อ 4ครับผมในนาทีที่96ทดไปแค่4เท่านั้นครับ โอ้โหได้โกลาโซครับแบบนี้ก็คดี พลิกแล้วครับ
The goal scorer for Thailand,
อะไรครับเนี่ย
number 13,
ดูครับ แกเรเบลจ่ายให้กับเอโต้ดึงจังหวะหนึ่งแล้วก็ปั่นเลยครับยิงดื้อๆมันจะจบอยู่แล้วเกมนี้
Eto.
กำลังจะจบ 4-4 แล้วก็ไปเล่นในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ แต่คุณบอสครับเอโต้ครับบอกว่าไม่อยากเล่นครับ ยิงจบไปเลยครับตรงนี้โอ้โห เอาครับ5 ประตูต่อ 4 แล้วก็ หมดเวลาคู่นี้สรุปว่าเป็นคุณบอสจากพอสเปอร์แล้วครับ เอาชนะทางด้านคุณพีพีซีจาก4กุมารไปได้5 ประตูต่อ 4 แบบสุดมันโอ้โห มันสุดๆครับครบรสครบทุกอารมณ์จริงๆครับคู่นี้แล้วมีดราม่าในช่วงท้ายเกมด้วยแล้วครับคุณบอสเนี่ยยิงไป6ครั้งได้มา5ส่วนคุณพียิงไป6ครั้งเช่นกันได้มา4แล้วครับโอ้โหคู่นี้เป็นคู่ชิงที่โคตรจะมันครับแชมป์ชนแชมป์แล้วเป็นกำไรของคนดูอย่างแน่นอนครับเอาละครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณบอสลาดบอสด้วยนะครับคว้าแชมป์สมัยที่2ของตัวเองไปครองได้สำเร็จส่วนคุณพีนะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube DB eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้วันนี้ DB ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ